อบอุ่นชื่นมื่นจั๊กจั่นไฮโซเคจดทะเบียนแต่งงานแล้วพร้อมใช้ชีวิตคู่ ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก่อนหน้านี้นะครับกับสาวสตรองกับนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริและหากใครที่ยังจำกันได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นว่าที่สามีของเธอนะครับไฮโซเควัฒนาเจริญสุขวัฒนาที่มีโลก2ใบซึ่งตอนนั้นนะครับก็เป็นประเด็นข่าวใหญ่ทำให้หลายคนถึงก็ต้องเรียกทนายเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้และล่าสุดนะครับกับไฮโซเคก็ได้ถือฤกษ์วันนี้นะครับ28 พฤษภาคมจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับที่ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะครับเรื่องข่าวร้ายข่าวลือต่างๆที่ผ่านมารอบ 2-3 เดือนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง